สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปไหว้พระ ไปชมวัดไทยสวยๆสไตล์ญี่ปุ่นกันค่ะ วัดที่เรากำลังจะไปก็คือวัดเขาดิน จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ที่นี่เป็นอีกสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดสุพรรณบุรีเลยนะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอเดิมบางนางบวชค่ะ ซึ่งไม่ไกลจากกรุงเทพมากนักค่ะ สำหรับจุดเด่นของวัดเขาดิน คือรูปแบบการตกแต่งของวัดให้เหมือนอยู่ญี่ปุ่นจริงๆค่ะ มีทั้งแมวกวัก เสาโทริอิ ตัวดารุมะ และตัวอักษรญี่ปุ่นที่ตกแต่งตามทางเดิน มีความสวยงามผสมผสานระหว่างวัดไทย พระพุทธรูป โบสถ์ วิหารแบบไทยๆ และมีกลิ่นอายของสไตล์ญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งส่วนหนึ่งถือว่าเป็นการดึงดูดให้ผู้คนได้เข้าวัดมากขึ้นนะคะ สถานที่ก็น่าถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกมากๆเลยค่ะ ต้องบอกเลยว่าภายในวัดตกแต่งได้น่ารักมากๆ และจะน่ารักขนาดไหน เราไปชมกันค่ะ
น่ารักมาก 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 น่ารักมากเลยค่ะ น่ารักมาก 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 น่ารักมาก
เมื่อเดินเข้ามาภายในวัดจะเจอพื้นที่ทำพิธีกรรมตามความเชื่อความศรัทธา มีจุดถวายสังฆทาน จุดไหว้พระทำบุญ และตามที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้จะเป็นการทำพิธีโดยอาจารย์เจ้าพิธีกรรมท่านหนึ่งนะคะ ซึ่งต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ ในวันที่เรามาเป็นวันเสาร์ช่วงบ่ายๆค่ะ ตอนแรกคิดว่าคนจะเยอะมากๆนะคะ แต่พอมาถึงคนก็ไม่ได้เยอะอย่างที่คิดค่ะ
วันนี้เรามาที่วัดอ่าวัดเขาดินค่ะ ตอนที่เราเดินเข้าวัดมาปุ๊บสิ่งแรกที่เราทำก็คือว่าเราก็จะมาซื้อดอกไม้อ่าแล้วก็ธูปเทียนหลังจากที่ ไม่ได้พูดว่าซื้อสิเขาเรียกว่าอะไรนะทำบุญเนาะพี่เพิร์กเขาพูดว่าทำบุญเนาะก็คือเราทำบุญเราหย่อนเงินนะคะในตู้บริจาคแล้วก็เราหยิบดอกไม้ธูปเทียนมาเพื่อที่จะมาไหว้ขอพรหลวงพ่อ หลวงพ่อหล่ำวาจาสิทธิ์ที่นี่นะคะ ก็คือเดี๋ยวเรานั่งไหว้ที่เก้าอี้สีแดงตรงนี้ แล้วก็เราจะมีแผ่นทองอะค่ะ เดี๋ยวเราจะไปปิดทองข้างบนอีกทีหนึ่งไปกันค่ะ
เราไปกราบสักการะไหว้พระ ขอพรพระประธานภายในอุโบสถ และสักการะขอพรหลวงพ่อหร่ำภายในวิหารกันค่ะ หลวงพ่อรำกิติสาโร ผู้มีวาจาสิทธิ์ เป็นที่เคารพศรัทธาและรักใคร่ของญาติโยมสาธุชนทั้งหลายค่ะ เพราะพระเดชพระคุณของท่าน หลวงพ่อท่านเป็นสุปฏิปันโนพระผู้ปฏิบัติชอบ อยู่ในศีลาจารวัตรจนชาวบ้านหรือบุคคลทั่วไปได้ขนานนามว่าพระผู้มีวาจาสิทธิ์ค่ะ ท่านมีวิทยาคมทางเมตตามหานิยมทางน้ำมนต์ต่างๆค่ะ หลวงพ่อหร่ำนอกจากจะเป็นพระผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ เป็นที่เคารพศรัทธาเลื่อมใสของบรรดาศิษยานุศิษย์แล้วนะคะ ท่านยังเป็นพระนักพัฒนาที่ทำคุณประโยชน์แก่พระพุทธศาสนา ได้สร้างวัดวาอารามให้เป็นที่พักสงฆ์ นอกจากวัดที่ท่านอยู่แล้ว ท่านยังมาริเริ่มสร้างวัดอีกสองแห่งก็คือวัดลำพระยา และวัดเขาดิน ท่านเป็นผู้ที่ทำงานเห็นแก่คุณประโยชน์ของส่วนรวมมาโดยตลอด สร้างสาธารณูปการมากมาย แม้กระทั่งวัดเขาดินก็ยังได้รับความเมตตาอนุเคราะห์จากท่าน จึงได้มีวัดเขาดินในทุกวันนี้ค่ะ
เดี๋ยวเรามาปิดทองกันค่ะ เอาฤกษ์เอาชัยก่อนที่เราจะไปชมข้างในวัดว่ามีความสวยงามมากแค่ไหน ไปค่ะ
หลังจากที่เรากราบสักการะไหว้พระขอพรเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ปิดทองกันค่ะ ที่วัดนี้มีพุทธศาสนิกชนทั่วไปต่างหลั่งไหลมากราบไหว้สักการะท่านโดยไม่ได้ขาดสายเลยนะคะ และตั้งแต่มีการปรับปรุงวัด มีการตกแต่งเป็นสไตล์ญี่ปุ่น ก็มีพุทธศาสนิกชนเข้ามาในวัดเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ไปดูกัน ไปค่ะ เลขหนึ่งเลขหนึ่งพี่พฤกษ์เลขหนึ่ง ไปค่ะ
ด้านหน้าทางขึ้นจะตกแต่งด้วยตุ๊กตามาเนะคิเนโกะหรือแมวกวัก และตุ๊กตาดารุมะค่ะ ทางขึ้นบันไดจะผ่านซุ้มเสาโทริอิสไตล์ญี่ปุ่น ซึ่งเป็นสัญลักษณ์บ่งบอกว่าเป็นอาณาเขตของสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ค่ะ บอกเลยว่าบริเวณนี้สวยงามมาก เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่เลยนะคะ ตำนานแมวกวักมาเนะคิเนโกะก็คือชื่อของแมวกวักของชาวญี่ปุ่นที่มีความเชื่อกันว่าจะนำความสุข โชคลาภ และทรัพย์สินเงินทองมาให้ค่ะ จากความเชื่อแบบนี้จึงนำมาเนะคิเนโกะมาเป็นตุ๊กตาแมวให้เราได้เห็นในรูปแบบต่างๆนะคะ โดยนิยมเอามาวางในบ้านหรือว่าในร้านค้าเพราะคิดว่าจะช่วยเรื่องการค้าขายให้ดีขึ้นค่ะ ส่วนดารุมะเป็นตุ๊กตาล้มลุกที่คนญี่ปุ่นเชื่อว่าเป็นสิ่งมงคลสำหรับการอธิษฐานเรื่องต่างๆให้สมหวังค่ะ โดยส่วนมากดารุมะมักจะมีสีแดง ใบหน้าขึงขัง คิ้วหนา หนวดเครารอบใบหน้าเลยนะคะ และบริเวณลำตัวจะมีเขียนอักษรคันจิไว้เพื่อขอพรเรื่องใดเรื่องหนึ่ง โดยเฉพาะเรื่องของโชคลาภและก็สุขภาพค่ะ
ถึงแล้วค่ะ
ถ้ายังไม่ปิดอย่าปิดนะลูก เดี๋ยวก็เวลาก็จะเย็นลงลูกก็จะปิดวิหารนะลูกเนาะ มาแล้วไม่เสียเวลานานเลยลูก ทำบุญอะไรดีคะ
ฝั่งนี้จะเป็นพระประจำวันเกิดแล้วก็พระอริยสงฆ์
ได้เลย อธิษฐานจิตเลยนะลูกเนาะ
ด้านนี้
เชิญเลยค่ะ คนก็ลูก คนแล้วหยิบ อยากได้สองตัวก็ สองใบ อยากได้สามตัวก็สามลูกลูก
เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระด้านในพี่เพิร์กเข้าไปไหว้พระด้านในด้วยกัน
เชิญเลยค่ะสาธุชน บุญหนักศักดิ์ใหญ่อยู่วัดเขาดินค่ะ เชิญเลยค่ะสาธุชน มีทุกบุญเลยค่ะ เนี่ยนั่งก่อนลูกสาธุชนนั่งลูก สิบแปดค่ะ เชิญเลยค่ะสาธุชน สร้างห้องน้ำออกไปก็เห็นเลยนะคะสาธุชนดีใจนะคะนู่น หลังคาเป็นล้านเลยค่ะ สร้างไว้สาธุชนค่ะ
ว้าว เป็นวัดไทยผสมกับ
เดินขึ้นมาถึงด้านบนจะเห็นซุ้มดอกซากุระก่อนเลยนะคะ
วัดญี่ปุ่นเลย
ตกแต่งเป็นซุ้มทางเดินได้น่ารักมากๆค่ะ มีองค์พระประธาน มีรูปปั้นยักษ์ที่ดูแปลกตา มีรูปปั้นน้องแมวกวักขนาดใหญ่ และมีเณรน้อยเจ้าปัญญาน่ารักมากๆเลยค่ะ บอกเลยว่าด้านบนมีมุมถ่ายรูปเพียบเลยนะคะ วัดได้ตกแต่งด้วยลวดลายต่างๆ ตามแบบฉบับวัดของญี่ปุ่น เสมือนว่าได้เดินอยู่ในญี่ปุ่นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจิตรกรรมฝาผนัง ภูเขาไฟฟูจิ ดอกซากุระ และดารุมะค่ะ
จากที่เราเดินบันไดขึ้นมาเมื่อกี้ใช่ไหมคะ ก็เพื่อนๆจะเห็นว่าตรงนี้จะเป็นวัดไทยที่ผสมผสานกับ วัดญี่ปุ่น ถ้าเราเดินขึ้นมาปุ๊บตรงนี้ค่ะจะเป็นบรรยากาศของเหมือนเหมือนเรามาอยู่ญี่ปุ่นเลยค่ะ จะเป็นเทพดารุมะ ซึ่งเขาเชื่อกันว่าเป็นเทพแห่งความหวัง แล้วก็ถ้าเราเดินถัดไปฝั่งนู้นก็จะเป็นเจดีย์ที่เดี๋ยวเราต้องไปกราบไหว้สักการะบูชากันค่ะ ไหนๆเรามาแล้วเราก็มาชมทั้งสองที่ ก็คือจากที่เพื่อนๆเห็นก็คือว่า เอ่อจินว่าที่เนี่ยมันมันค่อนข้างโอเคนะ เพราะว่าเราได้ซึมซับทั้งสองอย่างอะค่ะ เดินขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นกระดิ่งเป็นระฆังหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ย ก็ค่อนข้างที่จะโอเค มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ แอปเปิลโซดาค่ะ แก้วหนึ่ง แล้วก็ขอน้ำเปล่าขวดหนึ่งค่ะ เจ็ดสิบบาท นี่จ้ะ อากาศร้อน มันไม่ร้อนนะ มันอบอ้าว แล้วก็เดินเยอะก็หิวน้ำค่ะ
ด้านบนยังมีร้านคาเฟ่ให้บริการด้วยนะคะ นั่งได้ทั้งด้านในและด้านนอก มีขนมหวาน ชา กาแฟ และเครื่องดื่มหลากหลายเมนูค่ะ รสชาติเครื่องดื่มก็ดีเลยนะคะ ราคาไม่แพงด้วยค่ะ เมื่อเราเดินเข้าไปด้านในสุด มีองค์เจดีย์สีทองขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่บนยอดเขา เป็นจุดศูนย์กลางของทางวัดที่สามารถเดินขึ้นไปสักการะกันได้ค่ะ เดินผ่านทางซุ้มเสาโทริอิ ให้ฟีลเหมือนไปเที่ยวศาลเจ้าที่ญี่ปุ่นเลยนะคะ
น่ารักมาก
มุมนี้ทางวัดจัดตกแต่งได้ดูเป็นธรรมชาติ น่ารักมากๆค่ะ เป็นบ่อน้ำขนาดเล็ก และเป็นมุมที่นั่งสำหรับถ่ายรูปค่ะ ต้องบอกเลยว่าทางวัดตกแต่งรูปแบบวัดได้สวยงาม มีความแปลกตามากค่ะ ที่นี่ถือเป็นวัดไทยในสไตล์ญี่ปุ่นที่เรารู้สึกตื่นตาตื่นใจไปกับพระพุทธศาสนาที่ผสมผสานกับความเป็นญี่ปุ่นได้อย่างลงตัวมากๆเลยนะคะ
ล้วงไหรับโชคค่ะ แต่แน่ๆเฮ้ย เลขศูนย์ นี่ เลขศูนย์ค่ะ
จับอีกตัวดิเลขสองตัว
ไม่ใช่ เมื่อกี้จินได้เลขหนึ่ง ตอนที่จินเซียมซี วันเกิดจินพอดีเลยค่ะ หนึ่งศูนย์ แต่จินขอล้วงอีก อีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่ง อีกลูกหนึ่ง แอนแน่แน่ เฮ้ย ได้เลขสอง สองศูนย์ เรียบร้อย น่ารักมาก
ตกตอนเย็นวิวดีสุดๆไปเลยค่ะ ลมพัดเบาๆ เย็นๆ พัดผ่านกระทบใบหน้า บวกกับอากาศดีๆ มันดีต่อใจสุดๆไปเลยค่ะ
ได้ห้าเหรอคะ เอา เอาช็อกโกแลต สองมะนาวสองสตรอเบอรี่หนึ่ง ไอศครีมไผ่ทองจ้า มีหลายราคานะจ๊ะ
สั่นกระดิ่ง เนี่ย
สั่นกระดิ่งหน่อยค่ะ สั่นกระดิ่งนู้นกระดิ่งอยู่ตรงนู้นค่ะ ติ๊ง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  <laughs> มีหลายราคาค่ะ
เราอยากจะเชิญชวนเพื่อนๆ แวะมาเที่ยว มาขอพรเสริมดวง เสริมโชคลาภ มาชมความสวยงามบรรยากาศสไตล์แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นที่ใกล้ตัว ไม่ต้องไปไกลถึงญี่ปุ่นค่ะ เราสามารถที่จะมาเที่ยวได้ อิ่มบุญ อิ่มใจ อิ่มบรรยากาศ วิวหลักล้าน ฟินทุกบรรยากาศแบบไทยสไตล์ญี่ปุ่นเลยนะคะ หลายๆคนอาจจะตกหลุมรักที่นี่ก็เป็นได้ค่ะ เราพาตัวเองไปในที่ที่ไม่เคยไป สักครั้งในชีวิต ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วเจอกันนะคะเพื่อนๆ